เธอคือเทวดา เทวดา เทวดา
แล้วนอกจากจะฟังเราสองคนร้องเพลงพวงพวงอยากได้อะไรเป็นพิเศษสำหรับวันเกิดไหมครับ
เดี๋ยวนึกก่อนนะ อ๋อรู้ละพวงพวงอยากให้นางสำรวมกลับมาเป็นเหมือนเดิมกลับมาร้องเพลงลูกทุ่งเหมือนเดิมได้ปะ
ฉันคงไม่เหมือนเดิมแล้วล่ะเสีย
ฮะ พี่สำรวมจะเลิกร้องเพลงลูกทุ่งเหรอครับ
คือ
พี่สำรวมไม่ได้จะเลิกร้องเพลงลูกทุ่งจะจะเลิกกับพี่เดวิดเหรอคะ
คือ
ฮะสำรวมจะไม่เลิกร้องเพลงลูกทุ่งจะไม่เลิกกับเดวิดแต่จะคิดฆ่าตัวตายเหรอ
คือ
นางสำรวมจะไม่เลิกร้องเพลงลูกทุ่งไม่เลิกกับเดวิดไม่คิดฆ่าตัวตายแต่จะจะให้หมอจับขึ้นขาอย่างทำแป๊บสมีและตัดมดลูกทิ้งทำหมันเหรอ
พี่สำรวมไม่เลิกร้องเพลงลูกทุ่งไม่เลิกกับเดวิดไม่ฆ่าตัวตายไม่ทำหมันแต่จะไปขายรีสอร์ท
ฝรั่งแซงคิวประโยคยาวด้วยสวยแล้วล่ะ
ก็เลิกคิดเองเออเองกันสักทีได้ไหมเนี่ย
แล้วก็เลิกเก๊กมีอะไรอยากจะพูดก็พูดไป
คือคือเรื่องทั้งหมดเนี่ยเป็นเพราะว่าฉัน ฉันอิจฉานางสำรวมมันอ่ะ เห็นมันได้สอนเพลงลูกทุ่งให้คุณคริสตี้อ่ะฉันก็เลยทำให้มันขาดความมั่นใจ
โอ้โหไอ้เลว
ฉันไม่โอ้โห ดูได้กันตลอด
ใช่แล้ว
แหมมันทำเป็นออดออดเองนี่
สรุปแล้วพี่สำรวมเนี่ยจะเลิกร้องเพลงลูกทุ่งใช่ไหมครับอ้าวพวกเรางั้นกลับครับกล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 ับเลิกเลิกกลับ
เดี๋ยว มันเป็นเป็ดเหรอมันกับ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 
เดี๋ยวก่อน ผมคิดว่า พี่สำรวมร้องได้เพราะมากเพราะว่าผมแอบเห็นจากคลิปด้วย
อย่าเลิกร้องเพลงลูกทุ่งสิคะฉันขอร้อง
คงไม่ได้ดอกน้องคิตตี้เพราะว่าที่มาเนี่ยจะมาร้อง จะหาอะไรเรา คือฉันคิดได้นะว่าฉันน่ะร้องเพลงด้วยใจเพราะฉันไม่แคร์สื่อจะเด่นจะดังฉันก็ไม่สนใจฉันร้องด้วยใจแล้วฉันมีความสุขไงที่มาเนี่ยก็อยากจะมาร้องเพลงให้ทุกคน มีความสุข ฟังนะ
ร้องเลยร้องเลย
เดี๋ยวใจเย็นนะ Happy Birthday เดี๋ยวดนตรีมา Music quickly quickly ภาษาอังกฤษเนี่ยโอเค
โอเค
โยโยโย
ขอเสียงหน่อยเร็ว
ไหนดูสิ ไหนดูหน่อย คนรออยู่ใส ขอดูสิ เข้ามา ชิดมาหน่อย แหวนสังบอยยกมือที่อะไรรอยกมือยกมือเลย
ว่าแย่จังอย่างนี้ก็ได้เงินทำบุญอีกห้าแสนแล้วล่ะสิ
อย่าลืมเอาพลังมารไปแลกด้วยนะ
ขอ ดูสิ ขอดูหน่อย
ตั้งแต่เป็นสาวเต็มกายหาผู้ชายถูกใจไม่มี
<laughs> ก็ร้องอย่างนี้ไงถึงได้หาไม่ได้
โอ้โห เพื่อนเล่นหรือไง ไม่อยากฟังก็ไม่ต้องฟังสิ
อ๋อผมล้อเล่นเสียงแบบนี้เขาเรียกว่ามีเอกลักษณ์ <laughs> แล้วพี่สำรวมล่ะครับ
พี่สำรวม อุ้ยตอนนี้สอนโจกับคริสร้องเพลงอยู่อะตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะยังไม่หยุดเลย
จริงเหรอ
ชีวิตกวงไม่เคยสดชื่นขนาดนี้มาก่อนเลยพลอยใสวันนี้กวงพาพี่มาเอาเงินไปบริจาคที่วัดพระบาทน้ำพองมาโชคดีที่ไปทันนั้นเงินหมดวัดพอดีเลยเพราะคนไปบริจาคที่เฮติกันหมด ความจริงช่วยเขาอะดีนะนั่นน่ามาช่วยบ้านเรากันมั่งเนาะ
อืม
หล่อมากครับเสีย
เออนี่อภิมะรอว่ากวงเยอะ บริจาคตั้งห้าแสนเนี่ย
เหรอ
อืม
แล้วแล้วคุณพี่มา
มาแล้ว
เฮ้ย คุณพี่มา เป็นอะไรอ่ะ
ทำทำบุญกราบ เรียกวงมาครับ
มีหน้าหน้าเพลียเพลียพลังมานะหดไปเยอะสิท่า
เข้าใจดีแบบนี้ไงเสี่ยกวงอนุโมทนาบุญกับพี่ม้าหน่อยแล้ว
เอออย่างนี้ดีกว่า กวงขออนุมาส่วนบุญส่วนกุศลที่อภิมะได้สร้างไว้ให้ชีวิตนั้นมีแต่สิ่งเจริญงอกงามยิ่งกว่าถั่วงอกเจริญสุขเจริญไทยเป็นที่สุด
พูดสาธุด้วยนะพี่มะ
บอกแล้วว่าการพนันเป็นสิ่งไม่ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งพนันกับเทวดา
มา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 แล้วครับเลยมาแล้วครับเลย สาวหนึ่งงามสดใส เยื้องกายเดินผ่านมา แล้วเธอก็ถามว่า สุขาอยู่หน
เออ ผมก็ไม่อยากรู้หรอกว่าสุขาอยู่ที่ไหน
ฮะ พี่เพชร
อุ้ยแต่แต่
คริสกำลังจะมาบอกพี่ว่า ปลื้มพี่ แต่แบบนี้ ก็ไม่ไหวแล้วอ่ะ
แล้วเอ่อ สุขาอยู่หนใดครับ
ถามพ่อกำนันนี่ พ่อกำนันนั่งอยู่ตรงนั้นเนี่ย หมด ความฝันอันสูงสุด หวังจะมีลูกหน้าตาดีๆเป็นลูกครึ่ง ไอ้ก็ แค่คนเดียว
เอาก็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 บอกแล้วไงว่าแกโจจะมาไม่ใช่คิดจะมาซะหน่อย
ลูกครึ่ง ผมทองทอง ขนเยอะๆมึงตาย
ไม่เกี่ยว
โอ้ย เออ ไอ้พวกนี้เนี่ยนะอย่างนี้เขาเรียกว่าทำอะไรจากหัวใจไม่แคร์สื่อ
เฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว
สาธุพี่เอง อย่าวัดค่าความสำเร็จด้วยผลตอบรับจากคนอื่นแต่จงวัดจากหัวใจที่มีความสุข สาธุ
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอ